ทำไมเป็นแบบนั้น
อ้าว เบื้องหลังการถ่ายทำนั่นนี่นะ
เหรอ
โอ้
ทำอะไรกัน
ถ่ายคลิปมา
เหรอ
เออ เปลี่ยนผ้าก่อน เปียก เปื่อยเบิดเนี่ย
<laughs>
ทำฉัน
สบายดีพี่น้อง เออโห เฮ็ดอีหยังอันนั้นนะ คุณหมอคะ ช่วยฉีดยาให้หน่อย <laughs> หัวบ่ซ้ำเศร้าบ่ คืออารมณ์บ่ดี หืม
คนค่ะ มื้อนี้บ่แม่นคุณหมอค่ะ
แล้วอะไร พยาบาลใช่ไหม
พยาบาลค่ะ
<laughs> ป๊าดโธ่ อุ้ย อิหยัง หมากตาลหล่น
นมคุณพยาบาลก็มากองกันอ่อนอยู่อยู่ จังใดมาจังใดคะ
<laughs> ก็มาหานี่แหละจ้ะ
เหรอ คุณพยาบาลสวยอยู่บ่คะ
คุณพยาบาลสวยแฮง
คนไข้ถีบตกตั้งอีกแล้วมื้อนี้ค่ะ ดาบเกียรติ
<laughs>
คือเด้ ค่ะพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็เฮ็ดแต่ผีบ้าผีบอนี่แหละ
คืออยู่นะ
งามบ่
งาม
ได้อะไรมากิน
บ่มีแล้ว กินข้าววัด
ข้าววัดกับขนมวัดนั่นดิ
โอ้ย แค่ได้ขนมวัดก็ดีตัวเนาะ
เอ้า เป็นวัดก็ต้องได้ขนมเหรอวะ
แค่ได้ก็ดีแหละ
กินนางเจี๊ยบเป็นบ่ได้นะคะ
เออ นะ บ่ได้ชวน
นางได้ขนม
เจ๊เจี๊ยบ มาเล่นวัดปะ
โอ้ย ฉันยันย้ายสี
หายสาบสูญไปเลยเนาะ อีพวนมันไปขอขนมวัดแหละ มันม่านค่า มันม่านมาน่ะ บ่เห็นมันเลยบัดนี้
แม่นบ่
เปลี่ยนชุดอีกก่อนค่ะ มื้อหนึ่งอะนางลิซซี่น่ะเปลี่ยนอยู่แปดชุดค่ะ
จ้า จ้า จะมาเปิดอกให้เห็นเด้อ
นี่โอ้ก็สิมีหยังนี่
มีหยังดอก โอ้ หมกโป่ง
ย้ายไปบางหันมาเป็นนางพยาบาล ต่อไปสิเป็นอีหยังบาดนี้ ฮะ
เป็นหยังซะ
ว่าฉันสิเป็นหยังนี่ ฉันเอาชุดมาให้นางเจี๊ยบ
เอาพี่น้อง ไอ้คอมเมนต์มาว่าให้นางเป็นหยังต่อ
สิให้นางเป็นอีหยังคะ เมิดแนวเป็นแล้วนะคะ
เมิดแนวเป็นละ
เนี่ย สิเอาชุดอัน
พริตตี้ไหม
ชุดกีฬามาให้นางเจี๊ยบ
เป็นพริตตี้ไหม
จักมือสิเล่นอันนี้
ใส่พริต ทำพริตตี้
ใส่ชุดกีฬาน่ะ
เด้นี่
ใส่อยู่
เธอสิใส่บ่
พริตตี้สิ ลองทำพริตตี้ลองดู อีหยังนกเป็นอีหยัง ลูกมันตกบ่ นิสัย ไปเบิ่งดูเจ๊ เฮาว่าลูกตก ลูกนกตก มันจึงบินลงมาตลอด ตะวะเฮ้ย บินลงมานี่ตลอดเลยนะ
หางมันเหรอ
ก็ไม่รู้ ยังจะตกลงมาแปร่ง แหวกสิ ก็ไม่มีนะ
ไหนล่ะ
ก็บ่มีเด้อล่ะ
มันโกหกเราอะ
หรืออะไร
ไปจูบนี่ไง ใส่ชุดนี้สวยไหม
สวย คิดว่าลูกนกตก เพิ่นโทรหา ทำงานอยู่ในวัดอยู่พี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี่สิเป็นสังกะรีวัดแล้วล่ะ
บ่ได้ลงไปบวชใช่บ่
อันลงไปบวชก็สิพากันไปอยู่บ่ล่ะ บุ้ย บุ้ย เฮาย้านเด้ เฮาสิบ่ได้ติดเหลืองหมดเนาะ สวย
เป็นมัดๆ เลยใช่ไหม เราต้องไปกินที่ในต้น
ผู้เอาอีกแล้ว ขาหลังน่ะเหยียดใส่พุ่น เออ
เหรอ อุ้ย บ่คือ
พี่น้องเห็นแล้วบ่ ขาขาว สาวลิซซี่
เอา ว่าเพิ่งกูเด้ นี่ฉันเอามาให้เธอสุด ออกมา เดี๋ยวใส่ชุดนี้
อุ้ย
เอาไหม เอาไหม
จะคุยอีหยังเจ๊ คืออยู่
เอาแล้วฉันจะถอดให้
เอา
เนี่ยหีมันดีเด้อ เวลาย่าง ตากเปียกเบิดสู
โอ้ย
หาเฒ่ายันกูมา
เปลี่ยนชุดไป เปลี่ยนชุดมาอยู่
ใช่ กูสู้บทบาทตอน
เอาถอด เออ ถอด
เอา
บอก
บ่เอื้อมาซ่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรหาว่ามาเล่นนำแหน่เพิ่นว่า ออกมาเพิ่นว่าจุเพิ่นถ่ายคลิปอิหยังกันแล้วแหละ มาซ่า มาแต่ลงไปวัด
ติดวัดเนาะ คู่มื้อนี่
แม่น ติดวัด
นี่หลายชุดอยู่ได้ ฉันมาให้เธอ
อะไร ชุดมุ้ง
อันนี้คลุมก็ได้ แล้วก็ใส่ซับในข้างใน
เอามันเป็น
อัน
แขนเดียว
ละ อันร้านอันแม่ใหญ่ซีน่ะ อันคลอดลูกไป
จัก ยังบ่เห็น หาสับสูนอยู่
แม่นบ่ ยังบ่คลอดลูกอยู่บ่
จะเหมาะกับเธอ ลายเดอร์
ผีเสื้อ ลูกไม้
เออ ใส่ตัวนี้ค่ะ ใส่ตัวนี้ครับ อันชิ้นหนึ่ง
เราจะไปไหนกันต่อ ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้
อะไรข้างหลัง อะไรข้างหลัง
ก็เบิ่งป้ายมันจะอยู่หลัง
ข้างหลัง
จักสุดมาใส่ให้นางแซมสี่สุดค่ะ จากพี่นก อันชุดกีฬาค่ะ บางวันเราก็จะใส่มาตีบัลเล่ต์กัน แต่ไม่รู้มันมีที่ติ
ติมันดูเดินมันบ่เห็น
เออ บ่อนเละไปทางใดเบิดคุมื้อนี้
อยู่น่านาง
เอาคือเมื่อยแท้บ่
ฮะ
คือเมื่อยแท้
เป็นอีหยัง
เมื่อย
แน่ สิยังอยู่บ่ล่ะ
ฮะ ใส่ยังไงอย่างนี้เหรอ
เมื่อยแหบๆ อยู่
เออ เอ้า คือว่าฉันถือเสื้อลงมา
ดีนะ
แต่เสื้อตัวนี้
เฮ้ย มันคือใส่บ่คือซะ
อีหยังบ่คือ
เสื้อ
นี่คือหอยใส่ต่อ
ใส่บ่งาม
เหมือนหอยใส่ต่อเลยอ่ะ เสื้อเขาบักงามๆ กับเพิ่นใส่เป็นบ่งาม
เนาะ
ของจ้อยนะเฮ้ย
บ่ใส่ก็สิงามอยู่
บ่ ฉันบ่ใส่แบบเนี่ย ฉันตกแบบนี้ ปิดน้องไว้ซะก่อน
สิไปเกี่ยวข้าวบ่
เดี๋ยวท่านผู้ชมสิ
โทนม
สิขึ้น
ว้าว น้ำลาย ว่านุ่งเสื้อลายสก๊อตแล้วสิไปเกี่ยวข้าว
ไปตัดอ้อยซะ
บ้า ผู้หรือว่าเสื้อแบบ แบรนด์เนม
แบรนด์เนมบ่
ฉันชอบนะเสื้อลายสก๊อต
มันก็งามอยู่ แต่ก็คันเห็นผู้ใดใส่ก็มีแต่ว่า อันเนี้ยก็ไปเกี่ยวข้าวบ่ หรือไปตัดหญ้า
ซุมตาบ่ถึงเห็นในใส่ลายสก๊อตแล้วไปเกี่ยวข้าว
เยอะ นี่มันลายอีหยังจะว่า
ก็ลายสก๊อตไง มันจะไม่เท่ากัน
ลายบลูเบอร์รี่
โอ้ ติดเลยดึงๆ นมๆ นะจ๊ะ ติดหม้อได้วะ
สาวนักเรียน ม.ต้น
งามได้ ลายนี่นะ ที่บอกให้ เฮ็ดกระเป๋าออกมานะ งามงาม ลายเนี่ย บลูเบอร์รี่เพิ่นนี่
โอ้ย แต่ว่า ใส่ไม่ได้สูง
แต่ว่าอัน
เดี๋ยว
ภาคอีสานหรือว่าอัน
จะแม่นปึก
มันเป็น
ลาวเฮาน่ะยังเข้าบ่ถึงนะพี่น้อง ลายบลูเบอร์รี่นี่ เฮ็ดกระเป๋าออกมาก็บ่ค่อยมีผู้ใดมักจะซื้อกัน มักอยู่ลายเดียว ทั้งไทยและลาว นั่นก็คือลายหลุย
หลุยปุด
ลายหลุย
อีหยังอีเฒ่า
โอ้ย สนึง
มันบ่แม่น
เนี่ยบ่แม่น
แม่นเหรอ
คนขี้แห่น่ะจงว่าเฮ็ดหยังหยอกๆ อยู่บ่
เอาแหวกมึงด้วยค่ะ
ดึงลงนี่
แหวกมึงด้วยค่ะ
เออ นี่
เหรอ
นี่ไง เอาออกแน่ผ้า
เดี๋ยวก็ที่ละเปลี่ยนใส่
ขอบจอยนะเฮ้ย
ใส่สิ้น
ใส่เข้าไปมัน
จอยแข็งแย่ง
แล้ว
มีแต่ผู้จอย เฮาก็จอย รวมหนัก
ก็ดีแหละปะ
รวมหนัก 60 61 เดี๋ยวนี้
โอ้ จอยนะ 60 ผู้ ฉันน่ะจอยนั่น 50
คันทำบ่จอยนะ 65
ปวดโพ
แต่ความสูงน่ะ 173
เธอนั่นนะ
อือฮึ
เดี๋ยวจะมาดูอัน
ดูอะไร
นางพยาบาลล้างแผลให้อันหญิงเจี๊ยบนะคะ
คลอดแล้วบ่
บ่ เพิ่นไปผ่าตัดเมื่อวาน
เออ ไปผ่าตัดเมื่อวานนี่
เมื่อวานเด้
แม่นบ่ มื้อนี้ล้างแผล
ล้างแผล ตึงผายแม่หยิบออก ยังคือเก่าเกเรอยู่ แข็งเกเร
ผายมันหยิบแม่นบ่ แข็งเกเรนั่น โอ้ย ไปพี่น้อง ทางผู้อิหยังว่าสิถ่าอันตำบักหุ่งไว้ถ่าว่าซั่น
เออ เราตำบักหุ่งบ่
แม่น
ค่ะ ไปกินตำบักหุ่งนำเอื้อยบัวกัน
จ้า มันคือท้องบ่ดีแท้
ช่วงนี้ก็โอเคอยู่ แต่เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับ จักเป็นหยัง
หลับโพดเฮานะ
ย่านเป็นนำกินโออิชิเท่าใดแหละนอนบ่หลับ มีส่วนเนาะ
มีส่วนเป็นชา
สิบ่กินค่ะ สิบ่กิน
กินเบิดแล้วบ่อันนั้นนะ
ฮะ
โสมนะ
โสมนั่นหมดแล้ว แล้วก็กินยาวิตามิน อันนี้ก็นอนหลับดีอยู่ ซื้อมาแต่อุบล แล้วก็มีพี่อันจันเพิ่นฝากมาให้อีกกล่องหนึ่ง ก็เลยกินต่อ เม็ดส่ำ
อุ้ย
วิตามินนะคะ โอ้ย ฮ้อนเด้ เหนื่อย
ฮ้อนอบอ้าวในฝนสิตกนี่
ฮ้อนอบอ้าว
คือว่าพากันไปหาเห็ดบ่มื้อวานนี้อยู่ป่า
ไปก็บ่ได้
ไปหาอยู่ไส
เขาชวนกินปิ้งเป็ดอีกเลย
อ้าว คือดีแท้
จักหน่อย
โอ้ย
เฮ็ดแนวใดอยู่แนวใดเดี๋ยวนี้นะ
อยู่แต่ในวัด
เดี๋ยวนี้นะ คือว่าเมื่อวานก็หาเห็ด ได้อยู่บ่
ไปหาเห็ดมาแล้วก็มาวัด
ได้อยู่บ่เห็ดนะ
ได้ เมื่อวานนี่ก็ หากมันมีแต่ดอกเฒ่า
มันห่วย
มันห่วยเนี่ย มื้อก่อนนั่น
แล้วพากันไปค่ำ ตอนค่ำเมื่อวานก็ได้แต่ดอกเฒ่า มันห่วยมันแล้ว
มื้อวานก่อนนั่น มื้อตอนแลงอันเจ๊อำมาลาชวนชุเจ้าไปนะ คันแม่นชุเจ้าไปเนี่ยก็ซ้ำสิเอาเห็ดนะ
นางเพิ่นว่ามันค่ำแล้ว
ไผ อำลา
อำมาลาบอกว่ามันค่ำแล้ว หากัน 3 โมง 4 โมงหั่นเด้ มันก็ฝนตกแน่นะ
ก็เลยบ่ไปแม่นบ่ คันแม่นไปนะ มื้อวานนี่ซ้ำ มื้อวานหรือมื้อก่อนวะ มื้อก่อนเนาะ ซ้ำสิม่วน เห็ดน่ะ บัดชุเฮาไปมื้อหลังแล้ว ป๊าด เห็ดน่ะมันเน่าเบิด
นั่นก็สิได้หางท้องไปกินปิ้งเป็ดนำเขาอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย
อยู่ไส
มันนี่นะ
มันไหม
บ่ ในบ้าน
ก็ดีแท้
เอ้า ซุ่มกันอยู่คู่มื้อ
ติ
เป็นแนวกิน
แม่นบ่
ฉันสิอ้วนบ่เลย
เฮ้ย ก็สวยกันหยังเนาะ คนมีความรัก แม่นบ่ล่ะ
ไปไหม ความรักอะไร
ไม่ต้องเสียงดังเลย เออ คนมีความรัก
ความรักคืออะไรอ่ะ
ความรักคือสีชมพู เห็นไหม ขนาดนมยังสีชมพูเลย เออ
เว้าไป ความลงความรักอีกค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีความรักแล้วเพิ่นก็ ทุกวันนี้เพิ่นก็เป็นสีชมพูนะ แก้มก็ออกชมพู แต่งตัว ไม่ใช่ ปกติก็ไม่เคยใส่
อย่ามาว่า
ใส่ชุดกันคุมื้อนี่น่ารักนะ เออ เปลี่ยนชง เปลี่ยนชุด
ก็พี่เขาส่งมาให้ใส่ก็ใส่สิ เออ
ตะป๊อกแต๊กแป๊กทุกวันนี้ ไปเดินตะลงตลาดก็สวยหรู
อ้าว ฉันสวยมาแต่เหิงเลย เธอบ่ฮู้มือ
เอ้ย
บ้าเหรอเอื้อ หาเว้าไป
บ่ ตั้งแต่มาแต่กรุงเทพฯนี่ล่ะ
สิบ่ได้กลับไปกรุงเทพฯอีกบ่สาขานั่นน่ะ
ปะ
ไปบ่ได้เลยสวย
ปะ สิไป
จริงๆ ฉันไปอาทิตย์หนึ่งฉันก็ขาวมาอยู่นะ แต่ว่าแหล่แล้วตอน
ปะ
ถืกน้ำถืกในเขาเจ้าแล้วก็ขาวขึ้นรถค่ะ
เนาะ
ฉันน่ะบ่ อีกอย่างเป็นคนขาวง่ายแล้วก็ดำไว ขาวน่ะง่าย
เจ้าเฮาได้ใช้เวลาเป็นเดือนพุ้นเด้อ ความแหล่
เอาฉันไปตามหลังเขา ฉันยังขาวกว่าเขา
<laughs>
ไปก่อน แต่ว่ามันกระดำไว เพราะมาถืกอากาศบ้านเฮาแล้วก็แหล่เขาโลดค่ะ
บ่ น้ำบ้านเฮามันบ่แม่นน้ำประปา น้ำบาดาล มันฝาด ก็แหล่แต่ว่า อันนั้นเขาเจ้าละมีอันคลอรีนใส่ ก็ขาวแหละวะ <coughs> โอ้ย เสียงก็บ่มี
แห้งๆ เลย
เฮาน่ะมักกะเด้อ มีคลอรีนน่ะ คลอรีนหลายๆ นะ ขาว
บ้านเฮาก็ว่านะ น้ำประปาขุ่นคือขี้เป็ดนี่บ่
เว้าไป อยู่สวรรค์ อยู่สวรรค์ก็งามอยู่ เออ ก็งามอยู่
บ่เว้าตะกี้อันทางบ้านหนองบัวนี่ใส่น้ำประปาอันเอเล่
เหรอ อันแล้วทุกมื้อนี้ใช้บ่
ก็ใช้
ใช้แล้วแม่นบ่
ก็เออ ใช้แน่
เออ เขาจะเอาน้ำมาใส่ก็มาเฮ็ด
บางคนก็ซื้ออันอิหยังก็ชาหินส้ม คือไปใส่ในแท็งให้มันอันนั้นนำเด้ แล้วก็ใส่อันคลอรีนในแท็ง
เหรอ เป็นจั่งใด
เอากับมันกะนั่นคืนเฮ้ย
ก็ใส่
เออ แนวนั้นคือว่าเจ๊มาตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดอันนั้น แถวบ้านนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดอันนั้น เขาเจ้าบ่มีแท็งน้ำนะ
เออ เออ นี่คือบ่เห็นเจ๊มาจักเทื่อ
ไม่รู้สิ นางก็ไม่ค่อยเปิดร้านแล้วมั้ง
เหรอ ตะกี้นางดังดังเนาะ เจ๊เหมียว เจ๊มาว
เดี๋ยวนี้ก็ดัง
เดี๋ยวนี้ก็ดังเหรอ
ดังไง พูดเสียงดัง เอาไปนั่งแล้ว เธอก็นั่งเท่า แล้วแหละ เย้า หากินต้มกินตำ โอ๊ย
อิหยังเกาะ
หาคลิปบ่เห็น
เอา
เปิดคลิปหาคลิปบ่เห็น กูละอุก สร้างรายได้
โพดโพนาง
โอ้ย
เมื่อยพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดหยังเนาะ
แม่นอยู่
พี่บ้าพี่บอไปแล้วกะ
ช่วงนี้ก็เป็นเบื่อๆ เซ็งๆ เนี่ยก็จัง
เป็นเบื่อๆ เครียด
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
คิดเบิ่งบ่เอื้อ มื้อนี้เข้าแต่วัดเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าแต่วัดสิว่าจั่งใดเนาะ เข้าไป
มันไม่มีอะไรทำ
ไปทำวัตรด้วยกันไหมล่ะ
ไม่ ออกฮ้อน
ออกฮ้อน
อาหารกลับไปอัน เกี่ยวหญ้า ฮุบหญ้าให้งัวเท่านั้น บ่ได้มีหยังค่ะ ชีวิตประจำวันก็ซุ่มแซวค่ะ กลางวันก็ได้ แต่มื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นเช้านะคะ อย่าลืมนะคะ ไปเดินตลาดบ้านหนองบัวค่ะ
เหรอ
วันพฤหัสค่ะ มันมีวันจันทร์กับวันพฤหัสค่ะ แต่มื้ออื่นสิไปซื้อของ
สวยๆ นะ
หมูกระทะ
สวยๆ
ไม่เอาสวยหรอก เดี๋ยวผู้ชายแถวนั้นเขาน้ำลายเหี่ยน้ำลายหก
เอาโลด
เดี๋ยวก็จะหาว่าฉันแต่งไปอ่อยผู้ชายอะไรอีก ฉันเอาแค่พอเบาๆ ไม่สวยมาก ไม่เอาไปหมดความงาม ไปนิดนึง ฉันฝังดินไว้อยู่ จำไม่ได้
ฝากไว้ที่เกาหลี
ฝากความงามฝากไว้อยู่เกาหลี มื้อนี้เสื้อน่ะก็เอามาเซ็ตอันนี้
เสื้อมากระแลง
ลงมาเป็นยายสี สวยๆ มาเป็นนางพยาบาล กูก็อยากเมื่อยหรอ
ตอนค่ำเด้
ตอนค่ำก็สิเป็นหยัง ผมมาอีกแล้ว
เป็นเด็กน้อยแต่ว่า อีหยังมา เอ้า คือว่าใส่เสื้ออันนั้นไป คือว่าเป็นสีนี้บัดนี้
ถ้าคือแปลงร่างเป็นสีน่ะ
ฮะ คือว่าเป็นสีนี้บัดนี้
ใส่ชุดงามผัดหน้าผัดมือหืดอยู่ หน้าผัดบ่แต่ง
<laughs> ยังบ่ทันได้แต่ง
นางสู้นะกะ แต่ละอีนั่นเอ็นขากักซากอยู่
พูน
โอ้ย อย่าคือเสียบใส่ตาอ่อนนี่
เบิ่งในชุดน่ะมันหลวมน่ะ
โย บ่หลวมนะ ได้คนกันลงมอนนอนเสื้อเลย แต่ละมื้อน่ะได้ปลุกได้อันนั้นเอาอยู่ ได้เจิบเอากันอยู่ กินยาก็ได้เจิบเอากันอยู่
ไปๆๆ พี่น้องไปกินตำบักหุ่งกันเนาะพี่
ไปเลย
เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่เอื้อก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศมาหาเจเจไว้ส่ำนี้ก่อนละกันนะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ย เฮิงๆ กันจังมาหากัน
แม่น สบายดี ไม่เมื่อยเพลียๆ ไม่รู้จะทำอะไร เข้าป่าหาเห็ด หากบ หาเขียด กินอึ่งกินแย้ไปแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าสิให้เป็นอัน
ไม่หล่น
หล่นแล้วนี่มันบ่ได้ใส่ข้างใน
เฮ้ย ยังมาหลวมแต่ก็ใส่ตัวข้างในติล่ะ
ข้างในมันเต็มแล้ว
มันสิเต็มห่าอีหยังนี่ ส่ำเห็บหมานี่สิมาเต็ม อ้าว
มันใหญ่โพด
มันยากมันสอบ
เอาก็งามแต่ว่าใหญ่ เออ ผู้ ส่ำหัวเด็กน้อยนี่
อิหยังคือหลวมนางใส่
อ่ะ เดิน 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 เด้ง เด้ง เออ <laughs> มันคือบ่เด้ง
จ่อยกะจ่อยกะดอ ย้อนเราบ่ได้มีแฮง
มันบ่รักษาระดับ
มีแต่แนวสำแดง ถือกินแฮงกะเซลม ถือกินหยังกะเซลมนะ สายเดียวสายสิญจน์นะนางนี่เลย
อันปอดบวมบักคะแนนนี่นะ
บ่ต้องใส่สะในนั้น ก็ปล่อยโล่งเลย